โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VPKLN ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีกเลยนะครับเริ่มที่เวลา 4 ทุ่มก่อนครับฟุตบอลลีกรัสเซียนะครับคริวยาโซเวียตอฟเปิดบ้านเจอกับลอสตอฟคริยาเนี่ยออกสตาร์ทนัดแรกด้วยการแพ้คาบ้านให้กับเซนิตมาเละ0-4 นะครับเบนจามินกาเร่ฟรานโกโอรอสโกกองหน้าวรานิสลาฟซีตอฟนะครับในขณะที่ลอสตอฟ ออกสตาร์ทนัดแรกเปิดบ้านเสมอกับ CSKA มอสโกมา 0-0 นะครับคิริลเชนินโรนัลโดตัวบราซิลนะครับมีนิโคลายคอนชิเลนโกครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเขามองคริวยาเป็นต่อเพียงแต่ว่าแม่พี่เจิดมองว่าหน้าเสมอมีสูงมากนะครับลอสตอบก็เป็นทีมเหนียวแน่นวัดใจลอสตอบทีมเยือนครับเกมนี้มีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับขยับไปที่เวลา 5 ทุ่มครับไปดูบอลลีกโรมาเนียครับเฮอร์มานสตัดจะเปิดบ้านเจอกับสโลโบเซียน้องใหม่นะครับเฮอร์มานสตัด2นัดมีแต้มเดียวจากการเสมอ1แพ้1เกมล่าสุดบุกไปแพ้ยูนิเวอร์ครูดมา 1-3 นะครับมียานิสสโตซาคริสเตียนเนกัตโรนัลโดเดียเคียนูนะครับเจอกับสโลโบเซียน้องใหม่ 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านยันเสมอเซโอบูคาเรสต์มา 2-2 นะครับอาเดียโรเปสเชคูกามาร่ากองหน้าเป็นฟิลิปอิลลี่ครับเจอคนล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนในลีกา 2 นะครับตอนนั้นเฮอร์แมนสตัดเปิดบ้านชนะ 2-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองเฮอร์แมนสตัดเป็นต่อแน่แม่แต่ว่าดูแล้วเนี่ยพี่เจตมองว่าสโลโบเซียออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้น่าสนใจมากนะครับเป็นทีมน้องใหม่แต่เล่นดีครับซื้อ 2 มุมวัดใจสโลบาเซียครับมีโอกาสมีแต้มบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลา 01:45 นะครับไปที่บอลลีกไอร์แลนด์ครับร็อกเฮด้าทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดอันดับ3ร็อกเฮด้ามี 17 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 13 เกมล่าสุดบุกแพ้ดันด็อกมา 2-4 นะครับคาเลชมาคีแจ็คเคียนี่กับเจมส์เทเลอร์ครับในขณะที่วอเตอร์ฟอร์ด37 แต้มจากการชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 9 เกมล่าสุดบุกไปแพ้เกาเวมา 0-1 นะครับมีบันแม็กคอมแม็กคอนเนอร์พาสันกับปาดักอามอยนะครับเจอกันนัดแรกฤดูกาลนี้วอเตอร์ฟอร์ดเปิดบ้านชนะ 4-2 คู่นี้ก่อนเกมเขามองใกล้เคียงสูสีนะครับเอาง่ายๆพี่เจตยังชอบที่วอเตอร์ฟอร์ดมากกว่าครับภาพรวมฤดูกาลนี้ดีกว่ามาเยือนแต่ไม่เสียเปรียบเลยนะครับวอเตอร์ฟอร์ดปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยเชียร์วอเตอร์ฟอร์ดครับสรุป 3 คู่คลิปแรกนะครับชอบที่ลอสตอบสโลโบเซียและวอเตอร์ฟอร์ดเป็น 3 ทีมเยือนนะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย